ติช่าเผยป๋าทุ่มเงินก้อนโตชวนทานข้าว รั่นรู้สึกแย่หลายคนมองไม่มีเกียรติ จากสาวน้อยสุดมั่นที่เดินทางมาประเทศไทยด้วยความเด็ดเดี่ยวเพื่อคว้าตำแหน่งผู้ชนะ The Face Thailand ซีซั่นสอง และเธอก็ทำได้สำเร็จ หลายปีแล้วที่เธอโลดแล่นในวงการบันเทิงไทยสำหรับนักแสดงและนางแบบสุดแซ่บติช่ากันติชา หรือติช่าเดอะเฟส หลังจากมีประเด็นหลังมีแม่สื่อมาดิวให้ไปกินข้าวกับนักธุรกิจ พร้อมเสนอค่าตัวถึง สอง ล้านบาท โดยล่าสุดเจ้าตัวได้เผยถึงประเด็นนี้ว่า คือมันมีแม่สื่อมาติดต่อให้ไปกินข้าวกับผู้ใหญ่ เขาบอกว่ามีเงินให้ สอง ล้าน หนูเลยคิดว่าไม่ใช่ดินเนอร์ปกติแล้ว มีคนจะกินหนูตัวเองเลยดูสวยขึ้นมาทันที แต่ไม่รู้ว่าคือใคร ช่วงเวลานั้นหนูมีแฟนแล้วก็ภูมิใจในตัวเอง เพราะก่อนหน้านี้ให้ฟรีตลอด เขาก็ประเมินเราสูงมาก ของหนูก็คือยอดเยี่ยมมีดี มีมูลค่าถึง สอง ล้านบาทเลยเหรอ หนูมองว่าการที่เขาจ้างไปกินข้าว ถ้าเกิดอยากได้ขนาดนี้ ถ้าโสดก็ให้มา ถ้ากินแล้วโอเคจะให้ฟรี ถ้าไม่ดีก็เก็บตังค์ สองจุดสอง ล้านบาทเหมือนเดิม ส่วนตัวตอนนี้ยังไม่ได้พร้อม ซึ่งตนก็รู้จักคนที่มาติดต่อกินข้าวด้วย และเขาคนนี้มีประสบการณ์เรื่องนี้เป็นพิเศษเลย ตนไม่ได้พูดว่าไม่จริง เพราะเขาก็อาจจะซื้อคนอื่นที่แพงกว่านี้ด้วยซ้ำ สถานะตอนนี้โสดอยู่ ถ้าเห็นหนูอยู่กับใคร เพราะว่าหนูเป็นคน popular และเป็นคนฮอต